สลิดเหรอ
มาไม่ทันภาพกีฬามัน
ฮะ
มาไม่ทันภาพกีฬามันเมื่อกี้
เรา
จะดูมัน5 โลกว่าเนี่ย
เหรออ๋อ
ยังไงก็ไม่ได้มันหรอกมันดิ้นแค่สองครั้งแล้ว
เออให้มันเจอตื่นเต้นหน่อย
แต่มันมันอยู่จริง แต่ว่าจะวัดมันขึ้นมาเลยเอาไม่อยู่ ใหญ่เกิน
ไม่ดูเลยเหรอ
ถ้าเป็นในก้อนมันเสียเมื่อกี้นี่ ถ้าไม่โดดแบบนี้ มันมุดสู้ไงมันไม่โดดไง ถ้ามันโดดมันก็หายเลย อันนี้มันไม่โดดมันสู้
อ๋อมันคางดำหมดเลยคางดำ นี่ไงที่มาพาคนกรุงเทพมาเจอของเนี่ย จอดรถเลยจ้ะกินข้าวใช่ไหม ไอ้เสกเขาร้องเพลง <laughs> อ่ะ อู้ ไงโอ้ ไม่หล่นละ
ยกขา
หลุดแล้วไอ้ขาดแล้ว
ยกขาดเลย โอ้ตัวสวยด้วยอวดตัวตาย
ตัว
ตัวใหญ่กว่าเพื่อน
สวยๆอย่างนั้นเลย
ได้เลยตัวเล็กๆมันตัวไม่แตก ต้องซ่อมแล้วทางนั้นกว่าจะยกเข้าเสียดาย
อืม ซ่อมนั้นก่อนนะ
ดึงออกฝั่งนู้นเลยไม่ได้ ไม่ได้มันใหญ่เกิน
สลิด
ก็ไม่สูบบุหรี่ ถ้าไม่สูบบุหรี่ก็ตัดเชือกไม่ขาดอีกจับโยไว้เดี๋ยวซ่อมให้แป๊บเดียว ไม่ถึงนาทีหรอก เริ่ม กว่าจะได้ตัวสวยๆมาจะตกตามปั๊มอย่างที่มันจะตกตัวเล็ก แกล้งเรา
โทรศัพท์ค้างอีก
จากนี่มาถึงนี่ ที่ตัวไม่ใหญ่ ยกยอไม่ขึ้น ว่าจะสู้มัน
โดดจับเลย
เดือดจับก็ไม่ได้พี่น่าจะ ทั้งยอทั้ง ตาหาย